กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาเจอกับผมคนเดิมเช่นเคยในเกม Free Fire นะครับ นี่ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวโหมดใหม่นะโหมดหาดตะวันนะนี่ เป็นโหมดที่เข้ามาใหม่นะนี่ก็ประมาณนี้เลยนี่โหมดหาดตะวันใหม่นะ เราอัปเดตเพจใหม่มาก็อืมก็คุ้นชินกับของใหม่มาแล้วนะ เราเราจะไปตะลุยในโหมด map หาดตะวันกันเลย เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปลุยกันเลย Let's go แล้วตอนนี้เราก็พาเพื่อนมาด้วยครับนี่คู่หูมาแล้วนี่ ชื่อไอ้บ้านนะครับอย่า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 ไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปลุยกันเลย Let's go ตอนนี้ Free Fire ได้อัปเดตใหม่แล้วนะซึ่งของใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็ มีของที่แบบว่าอยากได้แล้วก็ไม่อยากได้นะ นี่ประมาณนี้เลยนะนี่ map หาดตะวันนี่ก็ประมาณนี้เลยนี่ แล้วก็สังเกตได้ตรงนี้ว่ามันมีที่กล้องถ่ายรูปไปด้วยนะนี่กดเข้าไป นี่เราสามารถถ่ายรูปได้แบบนี้เลยนะนี่ ทั้งหล่อทั้งเฟี้ยวทั้งโคตรเท่ นี่ map หาดตะวันนะนี่ ถ่ายไปเลย โอเค เอามันลงแล้ว โอ้ย เราไม่บอกกันเลย เมืองที่เราจะไปก็ เอ่อ ตรงนี้แล้วกันโรง บำบัดน้ำเสีย โรงบำบัด น้ำเสียนะที่เราจะไป โอ้ย มีคนลงกับเราคนนึงว่า มาดีไม่ได้กลัวน้อง โอ้ยผ่านเลย โอเคไม่ทำ damage สวย
ปืนแล้ว
หาปืนหาปืน ไม่ว่าเราจะอยู่โหมดหรือว่า map ไหนเราต้องมีปืนนะ ไม่งั้น เราจะไปสู้เขาได้ไงอ่ะ จริงไหม โอ้ย แตกหนึ่งนี่มันบทชัดๆเลยนี่หว่า ไอตัวนู้นหายไปไหนเลยวะ เร็วจังวะ เฮ้ย แตกไปดิ ใครยิงกันตรงนี้เห็นนะเห็นนะ แอบมองเธออยู่นะจ้า เอ๊ะ จะเอ โอ้โห นี่มันเป็นน้ำไหมวะ อืมโอ้ไม่ใช่น้ำใช่ไหมโอเคมันไม่ใช่น้ำนะ มันเป็นเออคุณเรียกว่าอะไรอะไรวะเขาทำให้ไม้เหมือนน้ำนะแต่มันไม่ใช่น้ำนะ โอ้โหขยันจังเลยโอ้ลาดเหรอลาดเออลาดเออลาดเออ หนีไปได้เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เฮ้ยขึ้นไม่ได้ โอ้ยสุดยอดนี่คือแมวหาดตะวันครั้งแรกของผมเลยที่มาเล่น สวยมากเลยแต่ถ้าเป็นในแรงนะมีโอกาสสุ่มเจอแต่ว่าบ่อยไหมก็ โอกาสที่จะสุ่มเจอก็ มันก็กลางๆอ่ะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
โอ้ของดีเลยตัวนี้ โอ้ย เอ เค มา โอเคมีใครอยู่แถวนี้ไหม ไม่น่ามีมั้ง เย็ด ใกล้มันใกล้จะกลางคืนแล้วว่าใกล้จะมืดแล้วว่า โอ้ย โอ้ย โอ้โหกระทะกระทะช่วย โอ้โอ้ โอ้ ซ้ำก่อนซ้ำก่อน
Quadra kill.
โอ้เสียดายกระทะช่วยเอ้ยนี่
Dominating.
กระทะมันช่วยได้ว่ะ แต่ทำไมเวลาเราเอากระทะกันทำไมมันช่วยอะไรไม่ได้วะ เฮ้ยเจ้าเอ๋ แตก หมดนี่ครับน้อง โอ้โหมาดีแบบนี้ โอ้ หมดนี่ นี่กูเล่นกับบทเหรอเนี่ย โอ้มาอีกเป็นชุดเป็นชุด เป็นชุด โอ้โหขยันมาเหลือเกินขยันมาเหลือเกิน มาอีกไหม โอ้โหขยันมาเหลือเกิน หมดยัง หมดแล้วนะ ต่อเดี๋ยวข้างหน้านู่นมีอีกผ่านเลย ขอปืนอื่นได้ไหมเดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อน เออ เอฟ โฟร์ ก็ได้
ของหน่อย
มันมีให้โว้ย อ่าเนี่ยแมปหาดตะวันก็ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวโชว์ยิงหัวให้ดู โอ้โอ้ย โอ้ยอาตัวเฉย จนกระสุนครับจังหวะนี้ ใครใครใคร อืมกดไลค์ด้วย ยิงหัวช่วยแล้ว แล้วก็ต้องขอขอบคุณที่ทำให้ผู้ติดตามของผมเนี่ยถึงห้าร้อยซับด้วยนะก็ขอบคุณครับ ขอบคุณอย่างมากเลยครับ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ตอนแรกนะรู้ว่าจะไม่ถึงซะแล้วแต่ <laughs> มันดันถึงนะก็ขอบคุณมากนะ โอเคโหที่เต็ม เฮ้ยแล้วก็มันจะมีที่สไลด์ด้วยนะเหมือนกับไอ้ Free Fire ตอน คริสต์มาสตอนนั้นนะ
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
โอ้โหใครมันลากเข้าหัววะ นี่สังเกตมันจะมีคำว่าเลื่อนให้เรากดกับคำว่าเลื่อนไปเลยนะนี่ ก็ประมาณนี้เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เลื่อนอยู่ดีๆทำไมมาแบบนี้จ๊ะ อืม สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วนะถ้าใช้ที่เลื่อนแบบนี้ เอ๊ะทำไมกับ กระเป๋าสามนี่ทำไมมันได้เก็บของน้อยจังวะ จี เอ็ม เอฟ Nerf เออไม่น่าใช่มั้ง ฮะ ใครบวกกัน กด กดแจมด้วยคน แตกหนึ่ง เฮ้บวกกันแบบนี้สวยเลย อืมสวยเลยบวกกันแบบนี้ชอบมาก โอ้ย โอ้ย โอ้โอ้ โอ้โอ้ ยิงกด ซ้ำก่อน โอ้โห โอ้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  อือหือ โอ้โอ้โอ้ไอ้ที่คนจริงแล้วนะท่า โอ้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 เกือบตายเกือบตาย แพ้บททำไมบทมันยิงแรงจังวะ ทำไร ห้าคนสุดท้าย อยู่ข้างล่างแน่นอน โอ้ ตาย โอ้ย โอ้โห โอเค เหลือสองคน อยู่ไหนวะ อืม
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
โอ้ย น่าจะเป็นคนจริงนะ เหลือแค่คนเดียวเท่านั้น
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
โอ้โห เฮ้ย คนจริงไหมวะเนี่ย มาดูกันคนจริงไหม มันกำลังวิ่งอยู่ มันจริงไหมเนาะ
สถานีรางสไลด์อยู่ที่นี่
เฮ้ย หมดตี้ โอเค ชนะแล้วก็ประมาณนี้นะสำหรับโหมดใหม่หาดตะวัน โอเค เป็นไงกันบ้างสำหรับ แมปหาดตะวันเป็นแมปใหม่นะ เป็นคนที่นิยมมากเลย แมปที่คนควรนิยมไปเล่นมากเลยนะอ่า สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไร ก็รอติดตามนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย